ชีวิตหรูไฮโซน้ำหวานพัสวี ยกเงินให้สามีครั้งละ สามสิบ ล้าน ไฮโซน้ำหวานพัสวีพยัคฆ์บุตรภรรยาสุดสวยของนาวินต้านาวินเยาวพลกุล กลุ่มไฮโซว่าเอาใจสามีสุดๆ ยกให้เป็นไฮโซที่รวยติดอันดับต้นๆ ก็ต้องยอมรับในความขยันทำมาหากินของไฮโซน้ำหวาน เพราะนอกจากจะเป็นเจ้าของดูแลรูปร่างลูก้าบิวที่มียอดขายถล่มทลาย เพราะเจ้าของเปเวอร์ขนาดมีลูกสองยังหุ่น ดี แอล เอส เจ้าตัวก็ยังขายข้าวหน้าไก่ ขายขนมเค้กอีกต่างหาก ซึ่งไม่ว่าจะหยิบจับกิจการอะไรก็ดีไปหมด ยิ่งความสวยก็ไม่แพ้ดาราเลยทีเดียว สุดยอดจริงๆ ใจป้ำสุดๆ สำหรับไฮโซน้ำหวานพัสวีพยัคฆ์บุตร เพราะวันเกิดของสามีสุดที่รัก นาวินต้านาวินเยาวพลกุล เจ้าตัวได้ควักเกือบ สามสิบ ล้าน ซื้อที่ดินทำเลทองบนเขาใหญ่ให้เป็นของขวัญวันเกิด แถมวงในยังลือกันให้แซดว่าไฮโซน้ำหวานแอบซุ่มซื้อที่ดินมูลค่าเกือบ สามสิบ ล้าน ไว้สักพักใหญ่ เพราะอยากจะให้เป็นของขวัญวันเกิดสามี และถึงแม้จะมีมูลค่าบ้านหนึ่งร้อยล้านอยู่ที่เขาใหญ่แล้ว แต่พอสามีบอกว่าอยากได้ที่ดินสวยๆ เก็บไว้ ศรีภรรยาก็เลยจัดให้ทันที งานนี้ขอบอกเลยว่าไม่รวยจริงคงทำไม่ได้ เพราะของขวัญวันเกิดยังตั้งราคากว่า สามสิบ ล้าน เรียกได้ว่าทั้งสวยแถมยังรวยมากๆอีกด้วยล่ะค่ะ เมื่อล่าสุดมีข่าวเมาท์มอยกันในวงการไฮโซว่าภรรยาสาวสวยไฮโซน้ำหวานของหนุ่มนาวินต้า ควักตังกว่า หนึ่งร้อย ล้านซื้อคอนโดติดทะเลที่หัวหิน มูลค่า ห้าสิบ ล้านบาท พูลวิลล่าริมทะเลมูลค่ารวม ห้าสิบ ล้าน เพื่อให้เป็นของขวัญวันเกิดให้กับลูกสาวน้องลูก้าอีกด้วย เรียกได้ว่าท่ามกลางเศรษฐกิจที่ไม่ค่อยจะดี แต่สาวน้ำหวานกล้าใช้ตังขนาดนี้ ต้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียว